สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่ดูคลิปของ CAMPZZZ นะครับ เมื่อหลายเดือนก่อนเราได้ซื้อ Battlefield สี่ ในราคาเพียง หนึ่งร้อยหกสิบห้า บาทที่ PlayStation Store เพราะราคาที่มันน่ากดแบบเนี้ยเลยมันต้องเป็นเจ้าของซะหน่อยล่ะ โดยส่วนตัวเนี่ยครับเราเคยเล่น Battlefield สี่ มาแล้วใน พี ซี ก็ต้องพบกับความผิดหวังเพราะว่าหาห้องเล่นยากมากๆเลย คนที่เล่นก็นู่นครับเซิร์ฟอเมริกานู่นค่า ping บานละไทย ตอนนี้ยังยังใช้เน็ต ที บี บี ping สี่ร้อย คุณพระเล่นไม่ได้ โดนเตะออกจากเซิร์ฟเวอร์ คือมันหาห้องแบบโคตรนะครับ มันโคตรยากสุดท้ายก็เลิกเล่นไป แต่ที่ไหนได้ครับ เราเล่นแบบว่าทดลองเล่นประมาณ เจ็ด วันครับ แล้วก็พอหลังจากนั้นมัน มันไม่ใช่เรื่องที่ดี แล้วก็มันเป็นประสบการณ์ที่แย่ที่เล่นเกม Battlefield สี่ ใน พี ซี ครับ เพราะว่าไปจอยห้อง คือในแถวละแวกเอเชียมันก็ไม่มีใครเล่นเลยอ่ะให้ตายดิ จนกระทั่งเราเห็นราคาน่าซื้อของ Battlefield สี่ แล้วก็เลยลองสอยมาเล่นซะหน่อยครับ แล้วก็ดูแล้วมันโคตรยิ่งช็อกเลยครับ เพราะว่า สอง สัปดาห์ต่อมาก่อนที่ Battlefield หนึ่งเนี่ยเขาจะวางจำหน่ายนะครับ ทาง อี เอ ก็ไม่รู้กินยาผิดขวดหรือเปล่าครับ ปล่อย ดี แอล ซี ทั้ง แปด ของ Battlefield สี่ ให้คนที่ยังไม่มีเนี่ยได้เล่นกันฟรีๆเลย โอ้โห <laughs> ดีมากครับ ก็เล่นกันมันๆเลย แล้วก็จอยห้องแล้ว แล้วก็จอยง่ายกว่าเดิม แล้วโอ้ยแบบนี้เขาเรียกว่าอะไรกัน ยิ่งกว่าใจป้ำมันเนี่ย ยิ่งแบบเหมือนป๋าจัดให้หรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ว่า อี เอ มันไม่ใช่เป็นคนอย่างนี้ไง แต่เดี๋ยวเอาก่อนนะครับ คลิปนี้ยังจะมีเรื่องต้องพูดกันอีกเยอะเกี่ยวกับ Battlefield สี่ ครับ ก็เพราะว่าเราเล่นเกม Battlefield สี่ สลับกับ Call of Duty เนี่ย ปรากฏว่า Battlefield สี่ เนี่ยมันยังมีคนเล่นอยู่ครับ แล้วก็ไม่ได้เยอะเหมือนเมื่อก่อน แม้ว่ามันจะไม่ได้เยอะมากเหมือนสมัยประมาณ สาม ปีที่แล้วครับ แต่ว่ารู้สึกว่าเกมเนี้ยมันยังไม่ตายครับ มันยังอยู่ทั้งที่เกม Battlefield หนึ่ง คือภาคใหม่แล้วเนี่ย มันก็ออกแล้ว มันก็วางจำหน่ายแล้ว แต่ว่า Battlefield สี่ คนก็ยังเล่นอยู่ คืออันนี้น่าตกใจมากครับ แล้วเราก็ลองไปดูไปดูมาหาข้อมูลเยอะแยะเต็มไปหมด แล้วก็ดูลองผิดลองถูก แล้วก็ตั้งสมมติฐานว่าทำไม Battlefield สี่ เนี่ยคนมันเล่นเยอะ แล้วนี่ก็คือเหตุผลที่ Battlefield สี่ ยังไม่ตายครับ มาดูกันเลยมีอะไรบ้างครับ เกมตระกูล Battlefield เนี่ยแต่ละภาคเนี่ยมันจะมีธีมที่ไม่ซ้ำกันนะครับ ธีมก็คือแบบพวกแนวแนวภาพลักษณ์ทั่วไปนะฮะ แต่เอาจริงๆนะครับ Battlefield สี่ ภาคหลักนะครับ อย่างภาค สอง สาม สี่ เนี่ยธีมเนี่ยมันจะซ้ำๆกันเลยครับ เพียงแต่เกม Battlefield ไม่ได้ผลิตทุกปีเหมือนเกมตระกูล Call of Duty ซึ่งการผลิตของเกม Battlefield เกมนึงนะครับ มันจะต้องผ่านไปประมาณ สองถึงสาม ปีเลย แล้วก็ไอ้ สองถึงสาม ปีเนี้ยมันข้ามเจนแล้วไง คือมันไปเปลี่ยนเจนของเกมคอนโซลใหม่ไปแล้วครับ แล้วก็พอจากภาค สี่ แล้วมาภาค หนึ่ง เนี่ย เราจะไม่นับภาค Hardline เพราะว่ามันไม่ใช่ DICE เป็นผู้ผลิตนะฮะ คือจากสี่ภาคหนึ่งเนี่ยจากภาคสี่เป็นภาคหนึ่งก็จะใช้เวลาประมาณสามปีด้วยกันนะครับ ซึ่งเป็นเวลาที่ดีในการพัฒนาเกมหนึ่งเกมให้สมบูรณ์ที่สุดนะครับ ซึ่งภาคหนึ่งเนี่ยที่ออกไปปี สองพันสิบห้า เป็นธีมสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ซึ่ง Gamer หลายๆคนก็คงไม่รู้กันว่าสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเนี่ยเป็นยังไง เพราะว่าส่วนใหญ่เราจะโฟกัสเรื่องสงครามโลกเนี่ยเมื่อ เจ็ดสิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยไอ้พวกใช้ ระหว่างทหารรัสเซียทหารพวกแนวแนวนาซีตีกันไปตีกันมาเนี่ยมันก็อยู่ใน สงครามโลกครั้งที่สองแต่ไม่ใช่สงครามโลกครั้งที่หนึ่งนะครับ สงครามโลกครั้งที่หนึ่งกลับไม่พูดกันแต่ว่า Battlefield หนึ่งก็พูดแทนแล้วแต่ไม่ใช่ว่าทุกคนเขาจะชอบสงครามโลกไงครับเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยที่เคยเล่น Battlefield หนึ่งต้องบ่นว่าอุ้ยอาวุธโบราณแต่ละอันนี้โอ้ยมันมันไม่ใช่มันไม่ใช่จริตเราอะมันต้องยุคปัจจุบันกลับไปเล่น Battlefield สี่ ดีกว่าเออมันก็มีคนคิดอย่างนี้นะก็เชื่อครับว่า Gamer ที่ยึดติดกับ ยึดติดกับพวกเกมต่างๆยึดติดพวกไอเกมใหม่ๆไม่เอาแล้วเกมมันมันไม่ใช่เลยว่ามันก็ย้อนกลับไปเกมเดิมเนี่ยมันมีเยอะแล้วก็สุดท้ายคนกลุ่มนี้ก็หันไปเล่น Battlefield สี่ กันครับแม้ว่ากราฟิกเนี่ยมันจะล้าสมัยไปแล้วแต่ว่า gameplay มันก็สนุกเหมือนเดิมสไตล์ Battlefield แล้วก็บางที Gamer ที่เล่นทั้ง Battlefield สี่ และ Battlefield หนึ่งเนี่ยมันก็เล่นสลับกันไปได้ไงคือวันนี้เราจะเล่น Battlefield สี่ นะวันนี้เราเล่น Battlefield หนึ่ง สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง ไปเรื่อยๆแล้วมันไม่ fix ไงก็มันไม่ได้เล่นเกมใดเกมหนึ่งอย่างเดียวแล้วก็ธีมมันไม่ซ้ำคนก็กลับไปเล่นได้นะ ต่อไปครับการเล่นไม่เวอร์เกินไปเหมาะสำหรับผู้ที่ชอบวิ่งยิงและไม่ใช่เหาะแล้วยิง <laughs> พูดถึงเหาะแล้วยิง Call of Duty ฮะ <laughs> ตั้งแต่ Advanced Warfare จนถึง ยุคนี้ Infinite Warfare ซึ่งมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เรื่องตัวเกม Call of Duty รุ่นที่เกมคอนโซลรุ่นที่รุ่นที่ แปด อย่าง PlayStation โฟร์ แล้วก็ Xbox One ครับ คือกำลังครองตำแหน่งอยู่เนี่ย แล้วก็เป็นยุคที่ Call of Duty เนี่ยมันใช้ระบบกระโดดเหาะไปมา โอ้โห อย่างกับดราก้อนบอลเลย <laughs> แถมธีมเกมเนี่ยมันก็อนาคตจ๋าด้วย เลยทำให้เกม Call of Duty ทั้งสามภาคเนี่ยมันดูซ้ำๆกันแล้วมันดูน่าเบื่อ แล้ว Battlefield มันก็พังงาดขึ้นมาไงฮะ เลยกลายเป็นว่า และอย่างหนึ่งเนี่ย Battlefield สี่ เนี่ยมัน ตัวเกมมันไม่เวอร์เกินไป มันไม่ได้กระโดดเหาะแล้วยิงอะก็เลยกลายเป็นว่า Battlefield สี่ เนี่ยมันยังไม่ตาย แล้วก็ Gamer หลายๆคนก็ยังโหยหาเกมที่มันมีธีมเป็นปัจจุบันอยู่ก็คือ Battlefield สี่ นะครับ ต่อไปอาวุธเป็นอาวุธยุคปัจจุบัน นอกจากการ movement การกระโดดการนู่นนี่แล้วเนี่ยมันมีความเป็นปัจจุบันมันมีความเร็วมีความจริงนะครับ อาวุธก็เช่นเดียวกันนะครับ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเป็นเหมือนกันหรือเปล่านะครับ ที่กำลังหาเกม fps ที่ใช้อาวุธยุคปัจจุบันยิงสาดกระสุนในโหมด multiplayer ครับ ถ้าเป็นเกมคอมก็มีพวกเกมออนไลน์ ไม่ว่าจะเกม เอ วี เอ ออนไลน์ไม่รู้ตอนนี้ปิดหรือยัง เกม Point Blank แล้วก็เกม Special Force สอง นะครับ แล้วเกม สาม เกมเนี้ยมันเป็นเกมที่ธีมแนวๆปัจจุบันอยู่แล้วนะครับ แต่พอมาใน PlayStation โฟร์ เนี่ยมันไม่มีไงมันไม่มี คือมันมีแต่พวกเกมโอ้โหอนาคตจ๋าเลย Call of Duty อย่างเงี้ย แล้วก็ พอแบบอุ้ยอยากจะปัจจุบันคือมันเลียวจริงมันโอ้โหมันเป็นความจริงแต่สุดท้ายอ้าวอะไรวะมันก็ย้อนไปยุคสงครามโลกครั้งที่หนึ่งอย่าง Battlefield หนึ่งเออแล้วเกมที่มัน เป็นเกมที่ใช้อาวุธปัจจุบันจริงๆเนี่ยมันก็เหลือไม่กี่เกมครับและหนึ่งในเกมที่เราแนะนำแล้วอยากจะเล่นดีที่สุดเนี่ยก็คือเกม Battlefield สี่ นะครับโดยถ้าอยากได้อารมณ์แบบ Multiplayer คล้ายๆเกม Free to Play ออนไลน์ในคอมก็มีไม่กี่เกมครับและดูเหมือนว่าเกมที่สามารถแทนพวกเกมออนไลน์ในคอมได้ก็คือเกมนี้ฮะ Battlefield สี่ มันควรมีติดใน Play โฟร์ เลยครับคำถามคือทำไมไม่พูดถึงเกม Call of Duty Modern Warfare Remaster เพราะว่าเราไม่ชอบการขายเราไม่ชอบแบบว่าแนวแนวการตลาดของ Activision คือเราต้องซื้อตัวเกมเต็มของ Infinite Warfare เพื่อที่จะมาเล่น Modern Warfare Remaster งั้นเหรอมันอันนี้ no comment <laughs> แต่ว่าทำไมเกม Battlefield สี่ เป็นเกมที่เราแนะนำมากเพราะว่าเกมนี้สมดุลทำออกมาดีมากๆเลยครับแล้วก็ผู้เล่นสามารถปรับแต่งอาวุธได้ตามที่ต้องการไม่น่าเชื่อจริงๆแล้วก็มีความหลากหลายมากอย่างที่คิดครับปืนมันเป็นปืนยุคปัจจุบันแล้วก็มันก็สมจริงพอสมควรเลยใครชอบอะไรเร็วๆใครชอบอะไรจริงๆนี่ฮะ Battlefield สี่แล้วเสียงสมจริงมากๆโคตรชอบเลยครับเกมตระกูล Battlefield เนี่ยมันมีชื่อเสียงเรียงนามสถานปัตตภีอย่างเสียงที่สมจริงมากๆคือมันเหมือนเราหลุดเข้าไปในโลกสงครามเลยครับไม่ว่าจะเสียงปืนมันจะดูยิ่งใหญ่อลังการขนาดนั้นทั้งๆที่มันอยู่ในธีมปัจจุบันนะครับเหมือนอยู่ในโอ้โหสงครามจริงๆครับโดยเกมที่เป็นสไตล์ Battlefield สี่ ใน PlayStation โฟร์ เนี่ยมันมีน้อยมากๆเลยครับน้อยจริงๆส่วนใหญ่ก็เป็นแนวเกม fps ที่มันล้ำอนาคตไปแล้วคือปัจจุบันจ๋าหรือมันจะแบบโอ้โหอดีตจ๋าเลย แต่ว่ามันไม่ได้กล่าวถึงอาวุธปืนนะครับโดยเสียงปืนที่ลั่นทุ่งเนี่ยมันมีหลายภาคแล้วแล้วก็ภาคสี่มันก็ยังรักษาเอกลักษณ์เอาไว้ได้ดีเลยครับก็ต้องนับถือผู้พัฒนาเกมอย่าง DICE จริงๆนะครับที่เขาทำเกม Battlefield สี่ ออกมาได้สุดยอดแล้วก็มันดูแล้วเป็นอมตะมี อยู่ในเครื่อง Play โฟร์ เอาไว้มันก็ดีครับประมาณว่าอุ้ยอยากเล่นเกมก็เปิด Battlefield สี่ เล่นจบนี่เราโชคดีนะครับที่เราซื้อ Battlefield สี่ แบบ Digital Download เราไม่จำเป็นต้องไปใส่แผ่นก่อนแล้วก็ เล่น <laughs> ไม่เหมือนแบบนั้นคือ Battlefield สี่ เป็นเคสพิเศษเพราะว่าเป็นเกมแบบลดราคามากๆแบบว่า อุ้ยพอเกิดปัญหาแผ่นเด้งติดติดติดออกมาอุ้ยเราไม่กลัวเราก็ยังเล่นต่อได้ไม่มีการแบบปิดเกมก่อน คือรู้เปล่าว่าปัญหาของพวกเกมแผ่นเนี่ย เราก็จะเลิกซื้อพวกเกมแผ่นละเราจะซื้อพวก digital download ดีกว่าเพราะว่าเกมแบบแผ่นนะครับเวลาแผ่นเด้งทีไรนะครับตัวเกมนั้นจะปิดโดยอัตโนมัติแล้วก็ออกมาแล้วมันติดติดติดแล้วเราต้องมา reset เครื่อง reset เครื่องโดยการปิด ตัว PlayStation โฟร์ แล้วก็ถอดสายออกมาแล้วก็รอประมาณครึ่ง สามนาทีอ่ะแล้วก็ใส่ใหม่ โดยปัญหานี้ครับมันเป็นปัญหาที่อยู่ใน เครื่อง PlayStation โฟร์ รุ่นเก่า แล้วเราก็ใช้ PlayStation โฟร์ รุ่นเก่าครับ เป็นรุ่นบอร์ด ซี ยู เอช หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ เลยครับ ทำให้มันมีปัญหาเรื่อง handling เพราะว่ามันใช้ปุ่ม touch screen อยู่ แต่ว่า ซี ยู เอช หนึ่งพันสองร้อย ขึ้นไปแล้วก็ไอ้ Slim เนี่ยมันใช้ปุ่มกดแบบว่าปุ่มกดทั่วไปเป็นปุ่มกดจริงๆ ไม่ใช่สัมผัสแล้วเลย เรื่องเวลากดแล้วเซ็นเซอร์มันทำงานเร็วเกินไปหรือทำงานผิดปกติไม่มีนะครับ และข้อสุดท้ายนะครับสำหรับเกม Battlefield สี่ ที่แบบโอ้โห เราต้องเล่นจริงๆ แล้วมันมีเป็นเหตุผลจริงๆ ที่ทำให้เกม Battlefield สี่ ยังไม่ตายก็คือโหมดที่คนเล่นเยอะๆ มันก็ยังมีเยอะอยู่อย่างเช่น Team Deathmatch ครับ เพราะว่ามันเป็นโหมดสายนี่เลยสาย casual นะครับ ด้วย map ที่ใหญ่ยักษ์ของ Battlefield สี่ นะครับ มันทำให้โหมดการเล่นมีหลากหลายครับ แล้วก็สาย Hardcore ก็คือไอ้พวกเล่นแบบเยอะๆ นานๆ ก็นู่นนะ Conquest หรือไม่ก็พวก Rush แล้วก็นู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลย แต่ว่าเราเคยเล่นโหมด Conquest ของ Battlefield นะครับ ภาคสามมั้งตอนนั้นเล่นใน พี ซี อยู่เลย แล้วก็มาเล่นอีกทีก็เล่นภาค Hardline คือภาค Hardline มันไม่น่าจะมี Conquest นะ หรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ว่าตอนนั้นภาคสามคือกว่าจะบุกเสร็จกว่าจะเล่นเสร็จล่อไป ยี่สิบ นาทีขึ้นไปครับ เออ <laughs> คือมันกินเวลาหลายนาทีเลยสำหรับ Hardcore Gamer อย่างแท้จริงนะครับ อารมณ์ประมาณว่า แต่ถ้าพวก Casual Gamer แบบว่าเปิดเกมมาเล่นแน่นอน เปิดก็พักเดี๋ยวก็เล่นใหม่ ก็พอเหมือนกัน Team Deathmatch นะ แล้วก็ Team Deathmatch ในภาคไอเนี้ยภาคสี่เนี่ย มันเป็น Team Deathmatch ที่ย่อมแบบลงมาไม่ได้แบบแบบขนาดใหญ่เวอร์เหมือนภาค Hardline อันนี้คือข้อดีจริงๆนะครับสำหรับ Battlefield สี่ ที่ยังเหลืออยู่คือมันก้ำกึ่งระหว่างภาค สาม กับภาค สี่ ใครที่ชอบภาค สาม แล้วก็มาเล่นภาค สี่ มันก็ปรับตัวไม่ยากครับ และข้อที่สำคัญที่สุดในโลกเลยครับ ที่ทำให้ Battlefield ยังไม่ตาย ไอ้ข้อนั้นยังไม่สำคัญมากครับ ข้อนี้สำคัญที่สุดคือยังมีคนเล่นอยู่ไม่หนีไปไหนเพราะว่า Dedicate Server Dedicate Server ก็คือเซิร์ฟเวอร์เช่านะครับ ซึ่งพวกคนญี่ปุ่นทั่วไปเนี่ยเขาก็เช่าไอ้ Dedicate Server เยอะมากๆเลยครับ แล้วก็เวลาเราจะเล่นนะครับ เราจะ joining server เนี่ยเราก็จะเจอแต่เซิร์ฟญี่ปุ่น แต่ว่าเซิร์ฟญี่ปุ่นถามว่าดีไหมคำตอบคือห่วย ถามว่าทำไมห่วย ก็เพราะว่าเซิร์ฟญี่ปุ่นเนี่ยมันอยู่ตรงญี่ปุ่นนู่น แล้วก็เวลาเราเชื่อมต่อนะครับ อย่างเช่นเราใช้เน็ต fiber optic ดีๆจ๋าๆเลย แล้วก็เชื่อมต่อความเร็วเนี่ยค่า ping เนี่ยประมาณเป็นร้อยเลย อันนี้คือของดีสุดๆแล้ว ยัง ping เป็นร้อยเลยนะครับ เลยมันยังไม่ดีมาก เพราะว่า คือมันเป็นเซิร์ฟญี่ปุ่นไง มันไม่ได้เปิดเซิร์ฟแถวพวกไอ้สิงคโปร์ อันนี้มันไม่มี <laughs> ไม่มีใครเล่นไง แต่ญี่ปุ่นยังเล่นอยู่ แล้วเวลาคนญี่ปุ่นเล่นนะครับ โอ้โห พวก camping เยอะมาก คนญี่ปุ่นเนี่ยครับ ตัวแคมป์เลยครับ อย่างเวลาวิ่งๆครับ เรานอนเกือกกลิ้งซะงั้น โดยเราไม่ได้ทำอะไรเลย เพราะว่าเราโดนยิงลับหลังอะให้ตายดิ ทำไมมันโหดจัง อันนี้คือเรารู้สึกแบบเป็นแบบนั้นเลย แล้วก็เวลาเข้าห้องที่ไร แล้วก็ห้องเต็ม ห้องเต็มไม่ใช่ไม่ดีนะครับ คือมันพร้อมเล่นเลย มันดูแล้วไม่น่าเบื่อ มันเหมือนเมื่อประมาณ สาม ปีที่แล้วที่เกม Battlefield สี่ เปิดมาใหม่ๆ แล้วก็พอมานี่ <laughs> ยังเล่นได้อยู่นะ เออ โอเคครับ จบลงแล้วครับสำหรับคลิป Battlefield สี่ ยังไม่ตายนะครับ ใครที่ซื้อเกมนี้อยู่แล้ว แล้วก็มีเกมนี้อยู่แล้ว แล้วก็อยากลองเล่นอีกรอบนึง เล่นได้ครับ เล่นได้จริงๆ เพราะเกมนี้เขาดีจริงครับ ทาง อี เอ พวก DICE อะไรพวกนี้คือเขาวางแผนจริงๆ มันเป็นเกม fps ที่มันตายยากมากครับ และเกมนี้ความรู้สึกในการเล่นก็คล้ายคลึงกับเกมออนไลน์ fps ในคอมด้วยแม้ว่าไม่เหมือนแต่ก็คล้ายครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้ติดตามคลิปสามารถกด Subscribe ได้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน โชคดีครับ